มีคำถามมาจากทางบ้านครับว่า สอนตัดผมเป็นคอร์สสอนตัวต่อตัว และ เอ่อเรียนฝึกศูนย์ตามอาชีพนะครับการอาชีพสอน อาจารย์ท่านหนึ่งและลูกศิษย์ประมาณ ยี่สิบ กว่าคนถึง สามสิบ คนสอนรวมอันไหนดีกว่ากันครับนะครับ ก็ผมก็ต้องบอกตรงเลยนะว่าถ้าเป็นสอนต่อตัว <laughs> สอนตัวต่อตัวนะครับ หมายถึงว่าหนึ่งต่อหนึ่งหรือประมาณนั้นนะครับที่เสียคอร์สเนาะเสียคอร์สค่าเรียนอะไรนี้ก็ก็จะดีนะครับ ก็เพราะว่าเราจะได้สอนตัวต่อตัวกับอาจารย์เลย ก็อาจจะเป็นเร็วนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องแลกมาด้วยกับการที่ ต้องมีค่าใช้จ่ายสูงหน่อยนะครับ อาจจะหลายพันหรือเป็นหมื่นนะครับหมื่นๆเลย ก็ มีข้อเสียตรงนี้บ้างนะครับ ถ้าไม่เกี่ยงหรือถ้ามีทุนมีหมากระตังก็เรียนตัวต่อตัวกับอาจารย์ผมว่าก็โอเคนะ แต่ถ้าท่านไหนที่งบน้อยนะครับ งบน้อยก็ไปเรียนตามศูนย์อาชีพนะครับ น่าจะมีทุกจังหวัดนะ น่าจะมีทุกจังหวัด ผมก็เรียนตามศูนย์อาชีพนี่แหละครับ ก็ ผมเรียนสมัยผมเรียนปีห้าสามก็ประมาณ สองร้อย สามร้อย นี่แหละเนาะ ก็ถามว่าเป็นหรือเปล่า ก็อาจารย์ท่านหนึ่ง ลูกศิษย์ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ คน มันก็อยู่ที่ว่าใครจะใส่ใจหรือไม่ใส่ใจอยู่ดีนะครับ ตัวต่อตัวยังไงก็เราก็ต้องมาต้องจับปัตเตอร์เลียนลงลุยงานอยู่ดีนะครับ สอนรวมก็ คนก็จะเยอะหน่อยชุลมุนกัน แต่ว่าถ้าใครไม่สนใจก็ไม่ได้อยู่ดี ส่วนคนที่สนใจตั้งหน้าดูก็ก็ได้นะครับ สุดท้ายแล้วเราก็มาจับปัตเตอร์เลียนนั่นเองครับ สรุปให้ก็คือสอนตัวต่อตัวก็อาจจะเป็นเร็ว แต่ว่าต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่สูงใช้เงินนะครับ ส่วนออกหน่วยตัดตามอาจารย์นะครับ ก็อาจจะเป็น ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ แต่ว่าอยู่ที่เรานะครับ แล้วก็การฝึกตัดซ้ำบ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พอเราเลิกเรียนจากอาจารย์มาแล้วนะครับ เราก็ออกไปตัดให้เด็กตามหมู่บ้าน ตัดให้ญาตินะครับ นะครับ ก็ต้องทำซ้ำนะครับทำซ้ำทำซ้ำผิดพลาดตรงนี้ทำซ้ำหัวต่อไปก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะครับผมนะครับ ตัดทำซ้ำบ่อยๆ จะเป็นเร็วได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่เป็นเลยนะครับ ถ้า ออกหน่วยเนาะเรามาตัดให้ญาติตัดให้เด็กตามหมู่บ้านก็เป็นได้ครับผมไม่ต้องใช้เงินเยอะเหมือนกันนะก็มีดีมีเสียแบบนี้นะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับสำหรับที่ท่านที่ทุนน้อยนะทุนน้อยแบบไม่ค่อยมีตังเยอะ ก็ออกหน่วยแล้วก็ ตัดตามหมู่บ้านดูนะครับ ตัดให้เด็กให้หลานตามบ้านก็ได้เหมือนกัน อันนี้มันอยู่ที่การตัดบ่อยๆ ตัดซ้ำๆไม่ใช่มันอย่าเว้นนานหลายวันนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม